วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงหายนะทางการบินช็อกโลกที่สุดเหตุการณ์หนึ่ง ของเครื่องบิน Boeing 777 สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 17 ตกในดินแดนของประเทศยูเครน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปีคศ 2014 จนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 298 คน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เครื่องบินถูกยิงด้วยขีปนาวุธหรือไม่ และสาเหตุจะมาจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปีคศ 2014 หรือเพียง 4 เดือนหลังจากเที่ยวบิน MH370 หายไปในมหาสมุทรอินเดีย มาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 17 ใช้เครื่องบินแบบ Boeing 777-200ER ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ปลอดภัยที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับ เที่ยวบินนี้มีกำหนดการเดินทางจากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ไปกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 11 ชั่วโมง 30 นาที คนบนเครื่องทั้งหมดมี 298 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 15 คน มีนักบิน 4 คน และ Flight Attendant 11 คน ผู้โดยสารมีจำนวนทั้งสิ้น 283 คน ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นชาวดัชที่กำลังจะเดินทางท่องเที่ยวต่อเครื่องไปยังออสเตรเลีย อินโดนีเซีย จีน เวียดนาม และเมืองไทยครับ เวลา 10:31 น.ตามเวลามาตรฐานสากล มาเลเซียแอร์ไลน์ Flight 17 ก็ take off ออกจากกรุงอัมสเตอร์ดัม เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติ จน 2 ชั่วโมง 30 นาทีต่อมา ขณะอยู่ในน่านฟ้าของประเทศยูเครนที่ความสูง 33,000 ฟุต นักบินก็แจ้ง ATC หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศของยูเครนว่า ขอหลบเมฆฝนออกไปทางซ้ายของเส้นทางบิน 5 ไมล์ทะเล เจ้าหน้าที่ ATC ก็รับทราบและอนุมัติตามคำขอ เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ เมื่อนักบินเห็นสภาพอากาศที่เป็นอุปสรรคต่อการบินจากเรดาร์ตรวจอากาศที่หน้าจอในเครื่องบิน ก็จะขอออกนอกเส้นทางเพื่อหลบสภาพอากาศนั้นๆ ต่อมาเมื่อพ้นจากกลุ่มเมฆดังกล่าว นักบินก็กลับเข้าเส้นทางปกติอีกครั้ง จากนั้น MH17 ก็แจ้ง ATC อีกครั้งว่า ขอไต่ไปที่ระดับบิน 34,000 ฟุต แต่เจ้าหน้าที่ ATC ตรวจสอบแล้วว่าระดับบินไม่ว่าง จึงบอกให้รักษาระดับบินที่ 33,000 ฟุตต่อไป นักบินก็ตอบกลับว่ารับทราบ เมื่อเข้าใกล้เขตน่านฟ้าของรัสเซีย ATC ของยูเครนก็ได้รับการประสานจาก ATC ของรัสเซียว่าให้เที่ยวบิน MH17 บินตรงไปที่จุดชื่อ Romeo November Delta ได้เลย ATC ยูเครนจึงแจ้งให้นักบินทราบ นักบินก็บินตรงไปที่จุดดังกล่าวทันที เหตุการณ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปกติเช่นกันครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ ATC เห็นว่าจุดในเส้นทางบินว่าง หรือไม่กระทบกับการจราจรของเครื่องบินลำอื่นๆ เจ้าหน้าที่ ATC ก็จะให้บินลัดจุดต่างๆ บางจุดในเส้นทางบินนั้นๆไปได้ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ แต่แล้วขณะที่กำลังจะออกจากน่านฟ้ายูเครน เพื่อบินเข้าสู่น่านฟ้ารัสเซีย เมื่อเวลา 13:20 น.หรือ 2 ชั่วโมง 50 นาทีนับจากเวลา Take Off เที่ยวบิน MH17 ก็หายไปจากจอเรดาร์ เจ้าหน้าที่ ATC ทั้งยูเครนกับรัสเซียก็พยายามติดต่อไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบกลับใดๆทั้งสิ้น จุดที่สัญญาณเรดาร์หายไปนี้ เมื่อเทียบกับแผนที่จริงพบว่าในวงกลมสีแดงคือ พื้นที่พิพาทระหว่างกลุ่มแบ่งแยกดินแดนของยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย ซึ่งในเวลานั้นมีการสู้รบอย่างดุเดือดติดพันมาเป็นเวลา 4 เดือนก่อนหน้านั้นแล้ว และในช่วงเวลาเดียวกันกับที่สัญญาณเรดาร์หายไป ก็มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น เห็นเศษชิ้นส่วนโลหะจำนวนมาก กระจายตัวตกมาจากท้องฟ้า เมื่อเข้าไปตรวจสอบใกล้ๆพบว่าเป็นซากเครื่องบิน ชาวบ้านจึงแจ้งทางการยูเครนทันที ทางการก็รู้โดยทันทีเช่นกันว่า นั่นก็คือเที่ยวบิน MH17 ที่หายไปจากจอเรดาร์นั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ของยูเครนเมื่อออกไปสำรวจจุดตกคร่าวๆ พบว่าเศษซากเครื่องบินกระจายออกเป็น 6 กลุ่มใหญ่ๆ กินพื้นที่กว้างถึง 50 ตารางกิโลเมตร โดยส่วนใหญ่ตกอยู่ในพื้นที่พิพาทและไม่สามารถเข้าถึงได้ แน่นอนว่า 298 ชีวิตบนเที่ยวบินนี้ไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว สร้างความโศกเศร้าอย่างสุดบรรยายแก่ญาติของผู้เสียชีวิต และสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนไปทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Boeing 777 ลำนี้ โดยเฉพาะชาวมาเลเซีย และมาเลเซียแอร์ไลน์ที่เพิ่งจะสูญเสีย Boeing 777 เที่ยวบิน MH370 ไปเพียง 4 เดือนก่อนหน้านี้เท่านั้น ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ ในส่วนของการสืบสวน เนื่องจากความไม่พร้อมของยูเครน และผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นชาวดัช ทางการยูเครนจึงร้องขอไปยังคณะกรรมการความปลอดภัยของดัชให้มานำการสืบสวนหาสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนของดัชก็รีบเดินทางมายูเครนทันที เมื่อมาถึงก็ได้รับแจ้งว่ายังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่จุดตก เพราะยังเจรจากับทางกลุ่มแบ่งแยกดินแดนไม่สำเร็จ จึงทำได้เพียงตั้งสำนักงานสืบสวนอยู่ที่เมืองหลวงของยูเครนเท่านั้น ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตก บารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ก็ออกแถลงการแสดงความเสียใจ และประณามผู้ก่อเหตุดังกล่าว พร้อมทั้งอ้างว่ามีหลักฐานอย่างแน่ชัดจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าเที่ยวบิน MH17 ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซีย โดยยิงจากฝั่งยูเครน จากแถลงการดังกล่าวก็สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลก สื่อทุกสำนักก็ประโคมข่าวกันต่ออย่างหนักหน่วง จนเกิดความตึงเครียดทั่วโลกอีกครั้ง ส่วนทางเจ้าหน้าที่สืบสวนจนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรในมือแม้แต่ชิ้นเดียว การคาดการณ์จากแถลงการณ์และจากสื่อก็ไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานใดๆได้ แรงกดดันมหาศาลก็ถาโถมมาทั้งจากฝั่งชาวดัชเอง รวมถึงฝั่งมาเลเซียอีกด้วย แต่ที่ยากที่สุดก็คือ เศษชิ้นส่วนของเครื่องบิน มันตกกระจายอยู่ในใจกลางพื้นที่พิพาทพอดิบพอดี ซึ่งหลักฐานในที่เกิดเหตุก็คงจะถูกเคลื่อนย้ายไปแล้วในหลายๆจุด การสืบสวนในช่วงแรกจึงทำได้เพียงวิเคราะห์จากรูปภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ยูเครนส่งให้เท่านั้นครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่สืบสวนรู้อย่างแน่ชัดในตอนนี้คือ เครื่องบินมันแตกกระจายออกจากบนฟ้า ดังนั้นนอกจากเรื่องขีปนาวุธก็จะต้องหาทุกความเป็นไปได้อื่นๆ ที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้น โดยเริ่มจากเรื่องสภาพอากาศเลวร้ายก่อน จึงทำการตรวจสอบบันทึกของเรดาร์ ATC พบว่า นักบินทำการบินหลบเลี่ยงสภาพอากาศเลวร้ายนั้นออกมาแล้ว ซึ่งไม่น่าจะสร้างความเสียหายให้เครื่องบินได้ เลยตัดประเด็นนี้ออกไปก่อนครับ ประเด็นต่อมาคือ ปัญหาทางเทคนิค เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงทำการตรวจสอบประวัติการซ่อมบำรุง ทั้งส่วนของเครื่องยนต์และเครื่องบินอย่างละเอียดพบว่า ไม่มีความผิดปกติใดๆ ทุกส่วนขาวสะอาด ไม่มีข้อบกพร่องแม้แต่นิดเดียว เป็นไปตามมาตรฐานการซ่อมบำรุงทุกชิ้นส่วนทุกขั้นตอน ประเด็นปัญหาทางเทคนิคนี้จึงถูกตัดออกไปอีก อีกหนึ่งประเด็นที่มีโอกาสเกิดได้ยากมากๆ ก็คือ เครื่องบินถูกอุกกาบาตชน แต่ถึงจะมีความเป็นไปได้น้อยเพียงใด ก็จะต้องตรวจสอบให้รอบด้าน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำรายงานอุกกาบาตที่ผ่านชั้นบรรยากาศโลกมาตรวจสอบพบว่า ในวันนั้นช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ไม่มีอุกกาบาตผ่านชั้นบรรยากาศโลกเข้ามาแต่อย่างใด ประเด็นนี้จึงถูกตัดออกไปเช่นกันครับ 2 วันหลังจากเครื่องบินตก กองทัพยูเครนก็พบกับกล่องดำทั้งสองกล่องคือ CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน และ FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน ทางการยูเครนจึงส่งให้ทางการมาเลเซียทันที ทางการมาเลเซียจึงส่งต่อให้ทีมสืบสวนของดัช ทีมสืบสวนของดัชก็ส่งต่อไปถอดรหัสที่ประเทศอังกฤษอีกทีครับ ในระหว่างนั้น ทีมสืบสวนก็ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่จุดตกได้ แต่เมื่อเตรียมการเสร็จสรรพ ก็ได้รับแจ้งว่าเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างกองกำลังยูเครนและกองกำลังรัสเซียกลับปะทุขึ้นอีกครั้ง เรียกได้ว่าต้องอัปเดตสถานการณ์วันต่อวันกันเลยทีเดียวครับ 5 วันหลังจากเครื่องบินตก ร่างของผู้เสียชีวิตก็ถูกทยอยลำเลียงไปที่เนเธอร์แลนด์จาก 298 ชีวิตบนเที่ยวบินนี้ พบร่างเพียงแค่ 282 ร่างเท่านั้น อีก 16 ร่างไม่พบแต่อย่างใด นับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆครับ ไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวดีคือ การถอดรหัสจากกล่องดำทั้งสองกล่องเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงรีบวิเคราะห์ข้อมูลทันทีพบว่า FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน แทบจะไม่ได้ช่วยอะไร ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ทั้งจากระบบต่างๆ และจากการทำงานของเครื่องยนต์ ไม่มีความบกพร่องใดๆทั้งสิ้น แต่อยู่ๆ มันก็หยุดบันทึกไปเฉยๆแบบนั้นเลยครับ ส่วน CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ก็เป็นเหมือนกัน คือ บทสนทนาทุกอย่างเป็นปกติ ไม่มีการพูดคุยถึงปัญหา หรือเหตุฉุกเฉินใดๆทั้งสิ้น อยู่ๆ มันก็หยุดบันทึกไปในเวลาเดียวกันกับ FDR แล้วเสียงทุกอย่างก็เงียบไปตลอดกาลครับ ข้อมูลจากกล่องดำทั้งสองกล่องนี้ ทุกอย่างหยุดลงพร้อมกัน นั่นหมายถึงระบบไฟฟ้าหายไปจากเครื่องบินโดยทันที ซึ่งก็มีความเป็นไปได้อย่างมากที่เครื่องบินจะโดนทำลายด้วยระเบิด แล้วเครื่องบินเสียหายไปในทันทีทันใด มาถึงตรงนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนก็จะต้องหาร่องรอยของการระเบิดให้ได้ ด้วยความมีไหวพริบ จึงนำเสียงในห้องนักบินมาวิเคราะห์อีกครั้ง เมื่อนำเสียงช่วงวินาทีสุดท้ายมาขยายด้วยอัตราส่วน 1 ต่อแสนวินาที ก็ต้องแปลกใจครับ เมื่อพบว่ามีคลื่นเสียงดังผิดปกติกว่าเสียงพื้นหลัง ผ่านไมค์ห้องนักบินในระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน โดยไมค์ในห้องนักบินจะมี 4 ตัว ตัวแรกของกัปตัน ตัวที่ 2 อยู่บนแผงควบคุมด้านบน ตัวที่ 3 ของนักบินผู้ช่วย และตัวสุดท้ายของนักบินสังเกตการณ์ เจ้าหน้าที่สืบสวนยังพบอีกว่า คลื่นเสียงดังกล่าวเข้าไมค์กัปตันก่อน จากนั้นก็เข้าที่แผงควบคุมด้านบน ต่อด้วยนักบินผู้ช่วย สุดท้ายเข้าที่ไมค์นักบินสังเกตการณ์ เมื่อนำเวลาที่แตกต่างกันมาคำนวณหาระยะทางของต้นกำเนิดเสียงพบว่า เสียงดังผิดปกตินั้นมันมาจากภายนอกเครื่องบิน ด้านหน้าฝั่งกัปตัน และนี่ถือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากๆ และยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่ทำให้เครื่องบินตกนั้น มันมาจากการระเบิดของวัตถุภายนอก หรือเครื่องบินถูกโจมตีด้วยอาวุธนั่นเองครับ ในขณะที่ยังไม่สามารถไปที่จุดตกได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็จะต้องหาหลักฐานว่าอาวุธอะไรทำให้เครื่องบินตก จึงไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก่อน เพื่อหาร่องรอยเพิ่มเติมจากร่างของลูกเรือในห้องนักบิน แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์ครับ ในร่างของนักบินผู้ช่วยพบสะเก็ดระเบิดรูปสี่เหลี่ยมเป็นร้อยชิ้น ส่วนร่างของกัปตันก็พบเช่นกัน แต่มีบางชิ้นที่แตกต่างออกไป คือนอกจากรูปสี่เหลี่ยมก็ยังมีสะเก็ดระเบิดรูปผีเสื้อปะปนอยู่ด้วย ซึ่งเศษเหล็กรูปผีเสื้อนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยเป็นอย่างมากว่ามันมาจากอะไร เพราะมันมีเอกลักษณ์เฉพาะ จึงเชื่อว่าชิ้นส่วนนี้น่าจะเป็นเบาะแสสำคัญครับ เมื่อผลการสืบสวนอย่างไม่เป็นทางการไปถึงมาเลเซีย นายกรัฐมนตรีมาเลเซียจึงได้แถลงการประณามและเรียกร้องให้ประชาคมโลกดำเนินการจับผู้กระทำผิดมารับโทษ แต่ในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ อีกทั้งหลักฐานสำคัญคือซากเครื่องบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ยังไม่ได้เห็นแม้แต่ชิ้นเดียว ก็เลยยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเป็นฝีมือของฝ่ายใดครับ 4 เดือนหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตก ข่าวดีที่สุดก็มาถึงทีมสืบสวนของดัช คือการเจรจาขอเข้าพื้นที่จุดตกสำเร็จ แต่ก็มีข้อแม้คือสามารถไปสำรวจได้แค่พื้นที่เดียวเท่านั้น ทีมสืบสวนจึงเลือกไปที่บริเวณส่วนหัวเครื่องบิน เนื่องจากเชื่อว่าหลักฐานสำคัญน่าจะอยู่บริเวณนั้นครับ การเข้าพื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบาก ต้องมีเจ้าหน้าที่ของยูเครนคุ้มกันอย่างหนาแน่น บริเวณจุดตกก็มีเสียงปืนใหญ่ยิงข้ามฝั่งไปมาตลอดเวลา พื้นดินเต็มไปด้วยกับระเบิด ส่วนบริเวณซากเครื่องก็มีกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนกระจายกำลังอยู่ทั่วบริเวณ เจ้าหน้าที่สืบสวนต้องการเก็บซากส่วนหัวไปให้ได้มากที่สุด แต่จะหยิบจับชิ้นไหนก็จะต้องให้กองกำลังแบ่งแยกดินแดนตรวจสอบก่อน ซึ่งที่จุดเกิดเหตุนี้ เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนบางชิ้นที่ไม่ได้มาจากเครื่องบิน แต่มาจากขีปนาวุธ ก็ต้องโกหกว่าเป็นชิ้นส่วนเครื่องบิน เพื่อแอบเอาใส่รถกลับมาด้วย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของยูเครนนำชิ้นส่วนสำคัญอย่างยิ่งชิ้นหนึ่งมาให้ทีมสืบสวน นั่นก็คือหน้าต่างห้องนักบินฝั่งกัปตัน ที่เป็นรูพรุนจากสะเก็ดขีปนาวุธ นับเป็นชิ้นส่วนที่สะเทือนใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากครับ การทำงานที่จุดตกเป็นไปอย่างทุลักทุเล มีกองกำลังติดอาวุธหายใจรดต้นคอตลอดเวลา เพราะเกรงว่าจะเจอหลักฐานสำคัญบางอย่าง แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนก็สามารถนำหลักฐานที่จำเป็นต่อการสืบสวนออกมาได้สำเร็จ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็รีบส่งกลับไปที่เนเธอร์แลนด์ทันที หลายเดือนต่อมาก็วิเคราะห์ชิ้นส่วนที่เก็บมาได้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงพยายามประกอบส่วนหัวเครื่องบินขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เพื่อให้โลกได้เห็นว่าเครื่องบินลำนี้เจอเข้ากับอะไร ก่อนที่มันจะตกลงพร้อมกับ 298 ชีวิตครับ เมื่อเริ่มประกอบได้เป็นรูปเป็นร่าง เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าฝั่งขวาหรือฝั่งนักบินผู้ช่วย ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้น แต่ฝั่งกัปตันพบรูพรุนเป็นร้อยรู จากพลังทำลายล้างของสะเก็ดระเบิดและแรงอัดมหาศาล เมื่อใช้เทคนิคการตรวจสอบวิถีของสะเก็ดระเบิดยังพบอีกว่า ขีปนาวุธระเบิดขึ้นจากด้านหน้าฝั่งบนซ้าย ห่างจากหัวเครื่องบินเพียง 3.7 เมตรเท่านั้น และนั่นเองที่เป็นสาเหตุให้เครื่องบินแยกชิ้นส่วนกลางอากาศอย่างรวดเร็ว แล้วกระจายตัวออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ เมื่อตรวจสอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่สืบสวนยังพบอีกว่ามีเศษเหล็กของสะเก็ดระเบิดติดอยู่เป็นจำนวนมาก ที่รู้ก็เพราะว่าเครื่องบินทำจากอลูมิเนียม แต่เศษเล็กๆที่พบกระจายอยู่ มันทำมาจากเหล็กครับ โดยรูปร่างก็เป็นทั้งสี่เหลี่ยม และที่สำคัญมีสะเก็ดระเบิดรูปผีเสื้ออยู่ด้วย ซึ่งเหมือนกับที่พบอยู่ในร่างของกัปตันอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ถึงตรงนี้ก็ไม่มีข้อสงสัยใดๆว่าเครื่อง MH17 ถูกยิงด้วยขีปนาวุธอย่างแน่นอนครับ แต่คำถามที่ยังค้างคาอยู่คือ มันมาจากขีปนาวุธชนิดใด เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำไปเปรียบเทียบกับหัวรบชนิดต่างๆ หลายแบบ แล้วก็ต้องโป๊ะเชะครับ เมื่อพบว่าสะเก็ดระเบิดที่พบตรงกับสะเก็ดระเบิดของหัวรบบัค M1 ที่ผลิตโดยรัสเซีย และสามารถเข้าถึงด้วยกองกำลังฝั่งรัสเซียเท่านั้น เจ้าบัค M1 ถือเป็นแซมชนิดหนึ่ง แซมก็คือ Surface to Air Missile หรือขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศนั่นเองครับ โดยนาโตจะเรียกว่า SAM 11 Gadfly มันมีอัตราการทำลายเป้าหมายสูงถึง 95%ด้วยความเร็วมากกว่า 3 มัค เรียกได้ว่าเครื่องบินรบแท้ๆ ยังหนีรอดจากมันแทบไม่ได้ ดังนั้นกับเครื่องบินโดยสารก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำมาจำลองเหตุการณ์ก็จะได้ดังนี้ ขณะที่เครื่องบินกำลังจะออกจากน่านฟ้ายูเครน เหนือบริเวณพื้นที่พิพาทก็ถูกล็อกเป้าแล้วยิง ขีปนาวุธวิ่งด้วยความเร็วมากกว่า 3 มัค เมื่อเข้าใกล้เป้าหมายในระยะ 3.7 เมตร ก็จุดตัวขึ้น แรงอัดและสะเก็ดระเบิดทำลายส่วนหัวเครื่องบินทันที เมื่อโครงสร้างได้รับความเสียหาย เครื่องบินทั้งลำก็แยกชิ้นส่วนออกจากกันตามไปด้วยครับ ไม่เพียงเท่านี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ไปขอความช่วยเหลือจากสำนักอวกาศของเนเธอร์แลนด์ให้ช่วยหาว่าขีปนาวุธยิงมาจากที่ไหน นักวิทยาศาสตร์ก็นำความเร็ว ความสูง และวิถีมาคำนวณย้อนกลับ พบว่าแซม 11 นี้ถูกยิงมาจากกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ใกล้ใจกลางของพื้นที่พิพาทนั่นเองครับ เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนหาข้อมูลต่อไปอีกพบว่า 3 วันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ มีเครื่องบินลำเลียงทางทหารของกองทัพยูเครน ถูกยิงตกในบริเวณใกล้เคียงกับที่เที่ยวบิน MH17 ตก เจ้าหน้าที่สืบสวนเลยอยากรู้ว่า มีการแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่พิพาทหรือน่านฟ้าที่เป็นอันตรายนี้หรือไม่ จึงทำการตรวจสอบต่อที่ NOTAM ซึ่ง NOTAM ย่อมาจาก Notice to Airmen หรือประกาศสำหรับผู้ทำการในอากาศ โดย NOTAM จะเป็นโค้ดของข่าวสาร แจ้งเตือนทุกกิจกรรมที่ส่งผลต่อการบิน หรือกิจกรรมที่มีความสูงตั้งแต่ 50 ฟุตจากพื้นขึ้นไป เช่น การเล่นว่าว การยิงปืนใหญ่ จุดบั้งไฟ การปล่อยโคม หรือการบินโดรนเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะต้องแจ้งสนามบินที่อยู่ใกล้เคียงให้ออก NOTAM เมื่อผู้ทำการในอากาศมาตรวจสอบ NOTAM ก็จะรู้ว่ากิจกรรมต่างๆนั้นกระทบกับการบินหรือไม่ หรือควรจะหลีกเลี่ยงพื้นที่นั้นๆอย่างไรต่อไป ด้วยเหตุนี้เอง การบินโดรน การปล่อยโคม และอื่นๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตจึงมีความผิดครับ เหตุผลหลักๆ ก็เพราะผิดกฎการบินสากล และอาจเป็นอันตรายต่อการบินได้นั่นเองครับ กลับมาต่อที่เหตุการณ์นี้ เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนตรวจสอบโนแทมที่บริเวณพื้นที่พิพาทก็พบว่า มีการแจ้งปิดน่านฟ้าบริเวณนั้นไว้ ตั้งแต่พื้นจนถึงความสูง 32,000 ฟุต โดยเที่ยวบิน MH17 บินอยู่ที่ระดับ 33,000 ฟุต จึงไม่เป็นการรุกล้ำเข้าเขตน่านฟ้าหวงห้ามของพื้นที่พิพาทแต่อย่างใดครับ ไม่เพียงเท่านั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนยังตรวจสอบในเส้นทางบินเดียวกันกับ MH17 ก็ต้องประหลาดใจครับ เมื่อพบว่าในวันนั้นมีเที่ยวบินอีกเป็นร้อยเที่ยวบินที่ใช้เส้นทางบินเดียวกัน และก็ไม่ได้ทำอะไรที่แตกต่างจากเที่ยวบิน MH17 แม้แต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นคราวเคราะห์เพียงแค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาของเที่ยวบินนี้อย่างแท้จริงครับ ในเวลาต่อมาก็มีการพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม โดยยืนยันตัวตนได้ 296 คนจาก 298 คน คงเหลือสูญหาย 2 คนเท่านั้นครับ เมื่อรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด เป็นเวลา 1 ปี 3 เดือน การสืบสวนก็เสร็จสิ้นลง เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์นี้เกิดจากเครื่องบินถูกยิงด้วยขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศ เหนือบริเวณพื้นที่พิพาทระหว่างยูเครนกับรัสเซีย เป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์ไป 298 คน ตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ ผลที่ตามมาจากเหตุการณ์นี้คือ ข้อแรก มีการออกคำแนะนำให้ประเทศที่มีความขัดแย้งกัน หรือเป็นเขตสงคราม ต้องสั่งปิดน่านฟ้าทั้งหมด เพื่อป้องกันการสับสน และการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์เกิดซ้ำรอยขึ้นอีก ข้อต่อมาให้สายการบินประเมินความเสี่ยงของเส้นทางบิน และแจ้งเส้นทางบินให้กับผู้โดยสารได้ทราบด้วย เพื่อจะได้ประเมินความเสี่ยงได้ด้วยตนเอง ก่อนตัดสินใจเลือกเส้นทางการเดินทางครับ ในส่วนของครอบครัวผู้เสียชีวิต ก็ได้รับเงินชดเชยจากมาเลเซียแอร์ไลน์เป็นจำนวนรายละ 145,000 US ดอลลาร์ หรือราว 4,350,000 บาท ก็นับว่าเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวงของสายการบิน และประเทศมาเลเซียจริงๆครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ห่างจากการหายไปของเที่ยวบิน MH370 มาเพียง 4 เดือนเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกไม่กี่เดือน ก็มีการจัดตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจนานาชาติขึ้น เพื่อหาที่มาของขีปนาวุธดังกล่าว โดยในปีค.ศ. 2016 ก็ได้ออกแถลงการผลการสืบสวนพบว่ารถยิงขีปนาวุธถูกเคลื่อนย้ายข้ามชายแดนรัสเซียมาอยู่ฝั่งกองกำลังแบ่งแยกดินแดนในวันเดียวกับที่เกิดเหตุ เมื่อเครื่องบินตกก็เคลื่อนย้ายกลับเข้าไปยังฝั่งรัสเซีย ซึ่งรถยิงขีปนาวุธนี้อยู่ในสังกัดหน่วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ 53 มีฐานในรัสเซีย เมืองที่อยู่ติดกับชายแดนยูเครนนั่นเองครับ จากผลการสืบสวนดังกล่าว นาโต้จึงออกมาแถลงการให้รัสเซียรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากกองกำลังแบ่งแยกดินแดนในยูเครน อยู่ภายใต้อาณัติของรัสเซียโดยตรง มาเลเซียและประชาคมโลกก็ร่วมกดดันอย่างหนักเพิ่มไปอีกด้วย แน่นอนว่าทางรัสเซียก็ได้แถลงการตอบโต้โดยกล่าวว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบการกระทำใดๆทั้งสิ้น และตราบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มใด ฝ่ายใด หรือประเทศใดออกมารับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์ทั้ง 298 คนแม้แต่กลุ่มเดียวครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ Malaysia Airlines เที่ยวบินที่ 17 ก็จบลงเพียงเท่านี้ จากเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งและการขัดผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดในโลกก็แล้วแต่ มักจะต้องสังเวยด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์อยู่เสมอครับ แล้วทุกคนคิดว่าได้อุทาหรณ์อะไรจากเรื่องนี้ หรือมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์อย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพให้ผู้อื่นได้รับรู้รับทราบในคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีค่าทุกวินาที เพราะชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน และขอให้ทุกคนผ่านพ้นทุกวิกฤตในชีวิตไปได้ด้วยดี สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ